สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2564 ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position แนะนำลงซื้อขึ้นขายเล่นสั้นๆ เน้นบริหารพอร์ตสมดุล ส่วนนักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำบริหารพอร์ตการลงทุนให้สมดุล รอผลการประชุมเฟด สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ รับที่ 1 1,765 เหรียญ รับที่ 2 1,750 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,785 เหรียญ ต้านที่ 2 1,800 เหรียญ แนวโน้มราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเกือบ 1% จากความกังวลตามกระแสเฟดจะเร่ง Tapering QE รวมถึงโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ย และราคายังคงแกว่งตัวในกรอบ 1,765 ถึง 1,790 เหรียญ และยังไม่ได้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง จึงมีโอกาสเห็นราคา breakout จากกรอบ โดยประเด็นสำคัญที่อาจส่งผลต่อการแกว่งตัวของตลาด น่าจะเป็นผลการประชุมเฟดคืนนี้ประมาณตี 2ตามเวลาของประเทศไทย ส่วนด้านดัชนี PPI สหรัฐสะท้อนต้นทุนสูงขึ้น จึงเห็นข้อมูลดัชนี PPI และ Core PPI ขยายตัวเพิ่มขึ้นทั้งรายเดือนและรายปี ในส่วนของดัชนีดอลลาร์ยังคงเคลื่อนตัวในทิศทางแนวโน้มแข็งค่าขึ้น ส่วนด้านค่าเงินบาททรงตัวแถวบริเวณ 33 บาท 40 สตางค์ต่อดอลลาร์ มีโอกาสอ่อนค่าบ้างเล็กน้อยจากช่วงเมื่อวาน แถวบริเวณ 33 บาท 46 สตางค์ต่อดอลลาร์ ในส่วนของ SPDR เทขายทองคำออกมา 2.04 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ 980.6 ตัน สำหรับวันนี้จะมีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ยอดค้าปลีกพื้นฐานและยอดค้าปลีก ดัชนีภาคการผลิตที่คาดว่าน่าจะออกมาดีขึ้น แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ